ถ้ายังไม่โหลดก็โหลดได้
สวัสดีค่ะ
อันนี้โหลด
รีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ
ขอเป็นลูกค้าคนนี้ก่อนค่ะ
รีวิวอินดี้
ถ้าเกิดยังไม่ได้สมัครสแกน QR code ได้
by สาวอุดรจ้าวันนี้จะพามาที่ลาน
ไม่มีนะสแกน
บ้านเชียง
QR code เลย
จะมีคิวก่อนหน้านะคะ เป็นลูกค้าที่ค้างจากรอบที่แล้ว
ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ทะเบียนง่าย
อันนี้ลานอะไรนะคะ
ร้านบ้านเชียงค่ะร้านหน้าสุด
ลานที่ลานบ้านเชียงหน้าศูนย์การค้านะคะก็คือ
เพื่อที่จะรับสิทธิ์ในการถ่ายภาพกับ balloon ใหญ่
ที่หน้า central พลาซ่านั่นเองนะคะ
8 ลูกนะคะใหญ่มาก
งานมีจนตั้งแต่วันศุกร์เสาร์แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ลูก เราจะ
เริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาค่ะ
วางไว้ตาม
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มาลงทะเบียนถ่ายภาพตรงนี้นะคะ
ต่างๆนะคะก็คือเอาง่ายๆ ลานหน้าเซ็นทรัลตรงนี้
ก็จะสามารถที่จะ
จะเต็มไปด้วย balloon นะคะโอ้
รับ ภาพได้ฟรีเลยนะคะแล้วก็รอคิวนะคะก็จะมีเป็นรอบๆขึ้นไปนะคะ
ลูกต่างๆนะจ๊ะด้านหน้าก็จะเป็น น้องปลาหมึกปลาทรายน้องเรนโบว์น้องเซนทรัลนะฮะ
ทีแรกเข้ามานึกว่าจะไม่ ได้ดูแล้วนะคะแต่ทีนี้
แล้วก็จะมีรูปอื่นๆด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราไปตามนะคะ
โดยงานของเราก็จะอยู่จนถึง
โอ้เยอะแยะมากมายเลย สวยมากเลยค่ะทุกคน
อีกหนึ่งบรรยากาศความชิล้ค่ะในโซนของ
โอ นี่นะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งแอดมินก็จะถ่ายภาพไปให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้เลย อย่าลืมมากันนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนวันสุดท้ายเริ่มที่เราจะเห็น balloon ได้ตั้งแต่เวลา9 16นาฬิกาจนถึง2ทุ่มนะอันนี้ถึง2ทุ่มหรือเปล่าคะงานครับผมเท่าไหร่นะคะ
2 ทุ่มครึ่งครับ
ถึง2ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็เวลารอบเปิดนี่ก็คือห่างกันเท่าไหร่คะกี่รอบคะ
ปกติเขาจะขึ้นชั่วโมงละรอบค่ะ รอบละ20 นาที
อ๋อชั่วโม
สลับกันไปรอบสุดท้ายจะสองทุ่มหนึ่ง
งละรอบ ชั่วโมงละรอบรอบละ 20 นาทีนะคะ มีรูปต่างๆ มากมายเลย นี่รูปปลาหมึกค่ะทุกคนน่ารักมาก แล้วยังไม่ขึ้นให้ครบนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นฟูๆแล้วเขาจะมีการถ่ายภาพให้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยกิจกรรมนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีสัน colorful นะคะ เหมาะกับมากเลยในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ก่อนที่เราจะถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ใครที่อยู่แถวๆนี้อย่าลืมมากันนะที่ศูนย์การค้า central พลาซ่าจังหวัดอุดรธานีจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็จะมีแบบมีความเป็นแก๊สนะคะ ตัวนี้เขาจะ ขึ้นสูงได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้สูงขึ้นเยอะมากนะคะ เพราะว่า
เดินเข้าไปถ่ายได้
มันจะเป็นทางเรื่องของเรื่องกฎหมายด้วยนะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีทีมงานนะคะ กิจกรรมแบบนี้จะมีขึ้นบ่อยไหมคะ
กิจกรรมนี้จะมีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ติดตามทางเพจ central อุดรได้
ค่ะ ก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Central Line Central Life นะคะทุกคน
สวยกันไปนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีทีมงาน
นี่ค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน
ความร่วมมือกับ
ว้าว ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ ที่กำลังจะขึ้นนะคะ อยู่ทางด้านโน้นนะคะ
นะฮะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆมันก็จะร้อนๆนิดนึงนะทุกคนนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ ไล่เลียงขายเป็นคิวไปนะคะ อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ขายกันแบบเป็นคิวเป็นคิวไป นะคะหลังจากนั้นก็เลือกภาพ
ก็จะมีถ่าย
คิวที่ 20
ขอบคุณค่ะ
รอภาพที่เราจะปิดให้
นี่นะคะแอดมินได้คิดรูปแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไงแล้วก็โดยช่างกล้องของที่นี่นะคะเขาก็จะมีรูปให้ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะท่านที่เป็นสมาชิกของ
กิจกรรมดีๆมากๆเลย
แอปพลิเคชัน Central Life นะฮะ
นี่นะคะง่ายๆเลยก็คือมาที่จุดบริการถ่ายภาพฟรีตัวนี้นะคะ แล้วก็แค่โหลดแอปพลิเคชัน Central Live ตรงนี้แค่นี้นะคะคุณก็จะได้รับสิทธิ์ถ่ายภาพหนึ่งภาพนะคะ โดยช่างกล้องของที่นี่นะคะ
ได้เลยนะคะทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS ค่ะ ดาวน์โหลดติดตั้งง่ายมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ search หรือว่าสแกน QR code ที่บริเวณจุดบริการตรงนี้นะคะ จุดลงทะเบียนลูกค้าของเรานะฮะ ก็ดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วมารับสิทธิ์ในการถ่ายภาพกับงานของเราได้เลยนะคะสำหรับงานครั้งนี้เราจะจัดทั้งหมด 3 วันนะจ๊ะอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะซึ่งกิจกรรมงานเราจะมีแบบหลากหลายความสนุกให้คุณนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนของ balloon นะคะ8ลูกยักษ์ใหญ่หรือว่าโซนของความ joy นะคะ enjoy กับอาหารอร่อยๆ
8 ลูกนะคะทุกคน 8 ลูกนะคะ
ในโซน Joy Market นะคะก็ต่อเนื่อง
Joy Joy Market Joy Joy Market
กันนะคะวันนี้วันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา
ว้าวขึ้นแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศคนที่เข้ามาร่วมงานนะคะ
จนถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ
ก็จะคึกคักนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย และอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศการถ่ายภาพนะคะ ที่เขาจะให้ภาพนะคะ นี่เลย สีสันสดใสมากมาย สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าว ก็จะมีแก๊สนะ ขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเองนะคะ balloon ก็ขึ้นเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือไม่สามารถขึ้นบนท้องฟ้าได้ เพราะว่ามันติดเรื่องในเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะคะ
พี่เป็นคิวต่อไปนะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ น้องพี่ฝาก ได้ค่ะเฉยๆพอดีพี่เอาลงเพจรีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ โอ้ระวังนะคะ
โอ้ย ไม่ค่ะจะเป็นคิวพี่เลย
ค่ะ
ยืนรอแป๊บนึง
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
น้องคนนี้
อ๋อโอเคได้ค่ะ นี่นะคะก็จะถ่ายเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ว้าว นะคะตอนนี้เรามีแอปพลิเคชัน Central Line แล้วถ้าเรามีกิจกรรมดีๆที่หน้า central นะคะก็จะพารีวิวอินดี้ by สาวอุดรก็จะพามาถ่ายทำนะคะแล้วก็จะมาดูเก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะคะทุกคนนี้เราก็เป็นช่องทางดีๆนะคะที่เราจะได้ รู้แล้วว่ามีกิจกรรมอะไรนะคะที่อยู่ตรงลานบ้านเชียงตรงนี้นะคะ อุ้ย1 2 3 4 5 6 7 8ลูกที่8กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ
ถ่ายภาพจุดไหนมุมไหนนะคะตรงกลางแบบที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
สวยค่ะ ตรงมุมนั้นก็สวยนะคะ โอ้ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นสมาชิกของ Central Life X อยู่แล้วนะฮะใครที่เป็นสมาชิกแล้ววันนี้สามารถมารับได้เพียงแค่มีใบเสร็จในการซื้อของซื้อสินค้าในศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรของเราเท่านั้นนะฮะง่ายมากและก็ไปตลอดจนถึงนะคะใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกค่ะวันนี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะแค่นั้นแล้วก็ลงทะเบียนเป็นสมาชิกของเรานะคะแล้วก็มารับสิทธิการถ่ายภาพแบบนี้ สวยๆเก๋ๆเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่นะฮะช่างภาพถ่ายภาพให้นะจ๊ะบอกได้เลยว่าเลิศและปังมากไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะฮะสำหรับงานนี้นะคะเราให้ทุกคนได้มาร่วมถ่ายภาพนะคะ enjoy ความสนุกครั้งนี้ค่ะกับงาน Balloon Fest 2023 ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะค่ะขอบคุณนะคะ เป็นบรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อย่าลืมมากันนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ เริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ รอบละ 20 นาทีเท่านั้นห่างกัน 1 ชั่วโมงนะคะ รอบสุดท้ายตอน 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครที่พาลูกๆหลานๆมาได้เลยนะ ทั้งหมด 8 ลูกนะคะ สีสันสดใสมากมายแล้วก็อย่าลืมฝากด้วยนะคะสำหรับ Live Central Life นะคะ แอปพลิเคชันดีๆจาก Central ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย